สวัสดีครับ ผมโจนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวรักษาสุขภาพแล้วก็ลดไขมันนะครับ ทุกคนนะ คือ ผมจะมาอัปเดตนะครับ ผลการลดไขมันของผมประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะทำไมถึงเป็น หนึ่ง เดือน ทั้งๆที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้ว ว่าผมจะลดน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นผมหนักน่าจะประมาณ แปดสิบสี่ เอ้ย แปด แปดสิบห้า แปดสิบสี่ ประมาณนี้ แปดสิบห้าจุดสี่ อืม แปดสิบห้าจุดสี่ แล้ว ก็เลยมาทำคลิปที่มาทำคลิปอ่ะคือไม่ได้ต้องการอะไรนะครับ คือต้องการแค่แบบว่าเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองไง ก็เหมือนว่าเอาไว้ให้ตัวผมนี่แหละดูว่า เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยก็มีคนเนี่ยที่แบบมาคอยมาดูเรา อย่างน้อยก็มีผู้ติดตามอยู่สักร้อยสองร้อยที่แบบมาคอยมาดูมาอะไรอย่างเงี้ย เออจะได้มีแรงผลักดัน เฮ้ยดูดิไอ้นี่มันทำได้โอ้วะ เฮ้ยเดี๋ยวมันทำไม่ได้ เขาอาจจะไม่มีใครว่าเราหรอกว่าเราทำได้หรือไม่ได้ แต่ว่าคืออย่างน้อยอ่ะผมก็ต้องผมเป็นคนที่ชอบแรงกดดันอะไรแบบนั้นไง ผมก็เลยทำคลิปออกมานะครับ สรุปก็คือ ผมก็ทำไม่ได้นะ แต่ประมาณเจ็ดเดือนที่แล้ว ถ้าผมทำได้ตอนนี้ผมผอมไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ทำไม่ได้ แล้วผมก็ก็ยังกินอยู่ คือผมเป็นคนออกกำลังกายอยู่บ่อยๆนะ ผมก็ไปวิ่งไปอะไรอยู่ตลอดนะครับ ผมไปวิ่งไปอะไรอยู่ตลอด ยกเวทอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าผมจะไม่ได้ยกหนัก ยกหนักเหมือนตอนที่แบบแบบพยายามสร้างกล้ามเนื้อ จะไม่ได้ยกหนักมาก แค่เอาตึงๆ ซึมๆ ขำๆ นะครับ วิ่งก็ห้าโลสิบโลเหนื่อยก็พักอะไรแบบนี้นะครับ คุมอาหารเนี่ย เอาจริงๆผมเป็นคนที่ ผมห่อข้าว อย่างผมไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์ ผมห่อข้าวเช้าเที่ยงไปกินทุกวันอยู่แล้วนะครับ มื้อเย็นก็จะมีทำเองบ้างซื้อบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เหตุผลที่ผมอ้วนขึ้นมาถามว่าเนี่ยเป็นเวลาเป็นปีเนี่ยถามว่าขึ้นมาห้าหกหกเจ็ดประมาณเจ็ดแปดโลเนี่ยถามว่าเยอะไหมผมว่าก็ไม่ได้เยอะ แต่สิ่งที่ผมอ่าก็คือทำก็คือผมชอบกินจุกจิกนะครับ กินขนมกินนู่นนี่นั่นเยอะนะครับ แล้วมันก็เลยขึ้นมา พอมันขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยเครียดไง ก็เลยทำคลิปเพื่อที่จะให้แบบมีคนมาคอยกดดันผมนะครับ ก็น่าจะมีคนที่เป็นโรคจิตเหมือนผมที่ชอบให้คนอื่นมา กดดัน ทั้งๆที่เขาไม่ได้กดดันอะเราคิดไปเองอะไรแบบนี้ให้แบบเป็นแรงผลักดันนะครับ ให้เราให้เราได้ทำนะครับ แล้วมันก็อ้วนมากใช่ไหมพอพอมันไม่ได้อ้วนมาก พอมันก็อ้วนแล้วเริ่มรู้สึกว่าคือถึงจุดจุดหนึ่งอะนะครับ คนเรามันจะมีช่วงปล่อยตัว ช่วงพยายาม ไดเอทนะครับ คัด พวกนี้นะครับ เพื่อที่จะให้รูปร่างกลับมาเป็นแบบ ปกติตามเป้าหมายของเรานะครับ แต่บางคนก็พยายามรักษาสุขภาพอยู่ตลอดนะครับ ออกกำลังกายอยู่ตลอดก็มีนะครับ เป้าหมายของแต่ละคนอ่ะมันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าคนเราจะต้องพยายามดึงสติของตัวเองนะครับ พอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเยอะเกินไปแล้วเราก็ต้องดึงกลับมา ก็ประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วนะผมรู้สึกว่าตัวเองผมต้องดึงสติขึ้นมาแล้ว แล้วผมก็เลยมาถ่ายคลิปแล้วก็บ่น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 ไปเพื่อที่ให้คนอื่นฟัง แล้วผมก็ทำไม่ได้นะครับ ติดนู่นติดนี่มันไม่ติดอะไรหรอกมันติดมันติดที่ใจผมนี่แหละนะครับ ติดปัญหาที่ที่ตัวผมนี่แหละ ก็คือผมทำไม่ได้ มันไม่ใช่ปัญหา มันคือข้ออ้างที่ผมผมสร้างขึ้นมาให้กับตัวผมเองไง แล้วผมก็ทำไม่ได้ จนล่าสุดเนี่ยผมมาเริ่มต้น จนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มมาหนักประมาณ แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก จริงๆไม่ไม่ได้ให้ โฟกัสสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ควรโฟกัสน้ำหนักบนตาชั่งนะครับ เราควรโฟกัสไปที่รูปร่างเราแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันมากกว่านะครับแล้วก็สุขภาพของเรามากกว่านะครับแล้วก็เป้าหมายของเรานะครับว่าเราจะต้องการอะไรแบบไหนใช้ชีวิตอะไรแบบไหนนะครับแบบนั้นมากกว่าเนาะ แต่สำหรับผมอะพอเริ่มขึ้นมาแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดผมว่าเฮ้ยมันมันเยอะแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันไม่ไม่ได้แล้วว่ะผมก็เลยเนี่ยมามาเริ่มเริ่มลดเมื่อประมาณต้นเดือนกันยาแต่ผมก็ไม่ได้บอกใครไม่ได้หรอกผมก็ตั้งใจก็เริ่มทำก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับก็ คุมอาหารออกกำลังกายนะครับคุมอาหารก็อย่างที่เคยทำก็คือ เจาะลึกลงไปในส่วนของพวกค่า บี เอ็ม อาร์ ค่า ที ดี อี นะครับกินให้มัน calorie deficit นะครับจากค่า ที ดี อี ประมาณ สี่ห้าร้อย แคลนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายก็ไม่หนักมากอยู่ระดับกลางๆนะอันนี้ผ่านไปเดือนหนึ่งนะครับน้ำหนักก็หายไปประมาณห้ากิโลนะครับตอนนี้น้ำหนักผมน่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้านะครับแปดสิบประมาณนี้นะแต่ผมไม่ซีเรียสนะครับตอนนี้ว่าน้ำหนักจะลงไปเท่าไหร่เท่าไหร่ผมยังมีเวลาอีกสองเดือนเป้าหมายของผมก็คือผม อยากให้น้ำหนักมันน้อยกว่านี้นะครับแล้วก็มวลมวลกล้ามเนื้อ ไม่ต้องเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าให้มันแข็งแรงมากกว่านี้นะครับเพราะว่าผม จะแบบว่ายังไงผมอยากจะให้ผมวิ่งได้เร็วกว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยนะครับความอึดผมเยอะขึ้นกว่านี้หน่อยนึงนะครับถ้าน้ำหนักตัวเราเยอะนะครับถึงกล้ามเราจะเยอะก็จริงแต่ว่าเราก็จะ วิ่งยังไงมันก็หนักตัวนะครับผมผมมันก็จะหนักตัวทำให้เราวิ่งได้ได้ช้านะครับถ้ายิ่งตัวบางๆลีนๆเงี้ยก็จะวิ่งได้เร็วแต่ผมก็ไม่ได้อยากตัวบางตัวลีนนะครับไม่ได้ต้องการที่วิ่งเร็วจีด่วนจ๋าแต่ว่าอยากให้วิ่งให้มันอึดๆนะครับก็คือกลางๆเนาะมีเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมว่าต้องการแค่นั้นแหละนะครับอันนี้ก็คือเดือนนึงนะครับก็หายไปประมาณห้ากิโลนะครับ ถามว่าพอใจไหมก็พอใจนะครับผมก็โฟกัสอยู่ที่ รูปร่างนะครับรูปร่างช่วงนี้ก็ไปปลายเดือนนี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยลงนะน้ำหนักผมอะแต่ว่าบางครั้งก็ตื่นเช้ามาเรามาจับทงจับท้องดูก็รู้สึกว่ามันลีนขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าว่าเราอ้วนนะเพราะอะไรนะครับกินจุบกินจิบอย่างผมชอบกินจุกกินจิบไง ก็เราก็ต้องลดในส่วนนั้นไปนะครับแต่ผมว่าตัดไปเลยนะผมเป็นคนที่ชอบกินโค้กซีโร่นะครับผมก็จะกินตลอดเลยนะช่วงที่ผ่านมาช่วงก่อนที่ผมจะมาตั้งใจลดไขมันเนี่ยผมจะกินเกือบทุกวันนะครับก็จะใส่แก้วตั้งไว้หัวนอนตลอดนะครับ ไม่รู้มันเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วนตรงๆแต่ว่ามันก็ทำให้เราอ้วนทางอ้อมมันทำให้เราอยากอาหารนะพอผม พอผมไม่กินแล้วอ่ะ เออผมก็แบบว่ายังไงอ่ะ ผมก็อยากอยู่นะอาหารแต่ว่ามันทำให้ผมแบบว่าระงับตัวเองได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เป้าหมายผมอีกสองเดือนก็เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ